มาชี้มูลหรือท่านถือแทนไว้ ท่านเอามาส่งมอบ
ครับ
นะครับเอ่อเช่นท่านเป็นคนใช้เนี่ย ท่านรับเงินไว้หนึ่งหมื่นล้าน
อืม
นะครับเป็นทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดเป็นทรัพย์สินที่ร่ำรวยผิดปกติหรือเพิ่มขึ้นผิดปกติ ได้มาโดยไม่ชอบ ตรงนั้นท่านเอาทรัพย์สินนั้นมาส่ง
ครับ
แล้วคตสสามารถเอาข้อมูลนั้นไปดำเนินการให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดินท่านจึงมีสิทธิ์ได้
โอเคถ้างั้นพอจะเข้าใจแล้วครับ
หรือว่า อาจารย์อยู่ต่างประเทศอาจารย์รู้ว่ามีบัญชีถูกซุกซ่อนอยู่ในต่างประเทศ
มีบ้าน
หรือว่าใครไปแฮกข้อมูลมาแล้วเอาตรงนี้มาสามารถดำเนินการให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดินได้ท่านก็มีสิทธิ์ได้
หรือมีเงินแล้วไปซื้อบ้านอยู่ต่าง
ครับ
ครับ
ประเทศอะไรพวกนี้นะครับ
อ่า ชี้ช่องมาให้เห็นชัดเจนอย่างนั้นนะครับ
ต้องมีข้อมูลอย่างนั้นครับ
โอเค ครับครับ
เลิกเล่นหวยบนดินแล้วมาจับนักการเมืองโกงดีกว่า ครับ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณทั้งสองท่านมากครับขอบพระคุณครับ
ครับดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับปีใหม่นี้ใช่ไหมคะ ขอให้มีความสุขแล้วกันอันดับแรกเลยต้องมีความสุขก่อนพอมีความสุขเนี่ยทำอะไรมันก็มีความสุขใช่ไหม